สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จะปลายสัปดาห์กันอีกแล้วนะทุกคน จะหมดเดือนมีนาอีกแล้วนะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกๆปีนะคะ ขอให้มีความสุขนะ มีความสุขกาย มีความสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่คิดอย่างที่หวังนะคะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ มาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะ คนที่อยู่ในใจของคุณ มาดูว่าวันนี้เขามีข้อความอะไรจะส่งถึงคุณนะ แต่มันเป็นพลังงานรวมนะคะ เห็นที่เราบอกไว้ทุกครั้งนะ เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครโดยเฉพาะ ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดนะคะ ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจ ข้อความที่ฟังแล้วมันดีต่อใจนะ แต่ถ้าข้อความไหนที่ฟังแล้วมันทำให้รู้สึกแย่ หรือมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่ต้องเก็บเอาไปซีเรียสนะ ถ้ามันไม่ตรงก็ไม่ต้องโยงเข้าหาเรื่องของตัวเองนะ มาดูกัน ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือที่เชียงใหม่เนาะ ค่าฝุ่นนี่คือแบบแตะ top สาม บางวันก็ top หนึ่งของโลกเลย ตามที่ได้ยินข่าวมานะ ตามที่ได้ตามข่าวมานะ เออ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องควันเผาป่า แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศของเรา มันมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่ควบคุมยากมาก ยากมากจริงๆ แล้วมันก็มากขึ้นทุกปีทุกปีด้วยนะคะ อืม เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเนาะ โอเค มาอัปเดตกัน ข้อความของเขามาแล้ว เขาบอกว่าเขากลัวนะว่าการที่ได้อยู่กับคุณน่ะ มันจะทำให้เขาอะแสดงความอ่อนแอออกมาให้คุณเห็น เขาไม่รู้จะอยู่ยังไงนะ ถ้าไม่มีคุณ Energy ของคุณกับเขานี่มัน Amazing มากๆเลย เขาอะโกหกตัวเองมาตลอดเลยนะ ดวงตาของคุณเนี่ยช่างมีเสน่ห์มากมายเหลือเกิน ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดอกเปิดใจคุยนะ เพราะอะไร เพราะเขากลัวการผูกมัด เออ เขายังไม่พร้อม เขายังอยากมีอิสระอยู่เลย แต่การที่เขาได้ออกไปจากชีวิตของคุณเนี่ยนะ หัวใจของเขาอ่ะ ความรู้สึกจิตใจของเขาอ่ะ ต้องการคุณแค่คนเดียวเท่านั้นนะ เขาก็ยังมีความหวังอยู่นะ เรื่องของคุณกับเขาว่ามันจะหาทางออกได้ แต่ตอนนี้เขาขอโฟกัสอยู่ที่อยู่ที่ตัวของเขาก่อน เขาโหยหาคุณมากคิดถึงคุณมากเลย ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะ เขาไม่ได้มีความสุขเลยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขา สับสนงงงวยไปหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่มันเคลียร์ ไม่มีอะไรที่มันชัดเจนเลย เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร เขายืนอยู่ตรงไหนยังไง คือมันมึนไปหมดเลยนะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณอะไม่เคยแคร์เขาเลย เขาอยากให้คุณและเขาเนี่ยเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่เท่าเทียมกัน มีอะไรที่มันเข้าใจกันมากกว่านี้ เขารู้สึกแย่นะ เขาก็รู้สึกเจ็บปวดนะ กับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าทั้งคุณและเขาถ้าไม่มีใครยอมเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัยของตัวเองแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะ อืม เขาเป็นคนทำให้สิ่งดีๆในชีวิตของเขาเนี่ยมันสับสนวุ่นวายนะ ตอนนี้ก็เลยขอพื้นที่ขอเวลาให้เขาก่อน ขอเวลาให้เขาได้ไปคิดทบทวนก่อน คุณกับเขาเนี่ยมีอะไรที่มันแตกต่างกันหลายอย่างเหลือเกิน มันมากมาย มันมากเกินไป อืม เขาบอกว่าเขาเคยเจ็บเพราะคุณนะ มันจบลงแล้วหรือเปล่า แล้วความเจ็บครั้งเนี้ยมันจะจบลงเมื่อไหร่ มันจะจบลงไหม ทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้ก็ไม่รู้ เขาก็รู้อะว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณอะเขาปฏิบัติกับคุณอะมันผิด โอ้เขาร้องไห้ทุกคืนเลย ถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะจัดการเรื่องของคุณกับเขาให้มันให้มันดีขึ้นกว่านี้อะ แต่ passion ของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันมากมายเหลือล้นเหลือเกินนะ เขาบอกคุณไม่ต้องทนกับความงี่เง่าความไร้สาระของเขาก็ได้ เนี่ยความร้อนแรงระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะมันบ้าบอมากเลยนะ มัน crazy มากเลยอะ เขาบอกเขาใช้ความคิดได้ดีกว่าหัวใจ อืม เขาบอกเขาต้องเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกของเขาไว้นะตอนเนี้ย เขาชอบคุณมากๆ ชอบคุณมากจริงๆ แอบซ่อนความรู้สึกไว้เนาะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ส่องสื่อโซเชียลของคุณอยู่นะ คุณคือคนเดียว คนดีที่หนึ่งของเขาเลยแหละ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ตลกดี เป็นคนที่สนุกสนานดี แล้วก็ไม่ชอบเวลาที่มีใครที่เข้ามาสนใจคุณนะ คุณต้องเป็นภรรยาที่ดีของสามีแน่นอนเลย แต่เขาก็บอกว่าคุณน่ะเหมาะสมคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่ามากกว่าที่เขาให้คุณอยู่ณตอนนี้นะ เขามีปัญหาเรื่องความไว้ใจนะ เขาไม่ได้ไว้ใจหรือเชื่อใจใครง่ายๆ เพราะว่าเขามีอดีตที่เจ็บปวด เขาก็คิดอยู่นะว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณ เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักน่าทนุถนอม แต่สิ่งที่ดีที่สุดณตอนนี้คือห่างกันสักพักนะ ห่างกันสักพักแล้วกัน ให้เวลาเขา อืม เพราะเขายังไม่มีคำตอบอะไรให้คุณเลย เขาขอโทษเขาเสียใจนะ แต่คุณก็เป็นคนที่ทำให้เขาอะมาเติมเต็มใจเขาอะมาเติมเต็มทำให้ใจเขาพองโตนะ ใช่ ใช่จริงๆ คุณถูกแล้วล่ะ ให้ทำตามหัวใจตัวเองนะ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาอาจจะยังไม่ใช่เรื่องเซ็กด้วย เออ ไปได้รับรู้รับฟังคำแนะนำอะไรมาผิดๆหรือเปล่า คุณคิดยังไงเขาก็คิดอย่างนั้นแหละ คิดเหมือนกันแหละ ไม่กล้าบอกเธอ มีเรื่องบางเรื่องที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอก เราดีกันนะ อืม อย่าไปจากฉัน ไปจัดการตัวเองก่อนเนาะ เธอคือคนที่ใช่ อยากเป็นเจ้าของหัวใจ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอ คุยกันดีๆนะเธอ เชื่อใจกันบ้าง ไม่เคยลืมวันนั้นเลย เคยรักกันบ้างไหม คุณคือคนเดียวในใจ อย่าจับผิดกัน อย่าเชื่อใจกันบ้าง อย่าจับผิดกัน อืม อยากอยู่ใกล้ๆเธอ รักมากมาย อยากเป็นคนที่เธอรัก อย่าระแวงได้ไหม โอ้โห นี่ไง เชื่อใจกันบ้าง อย่าจับผิดกัน อย่าระแวงได้ไหม อืม ก็อย่าทำตัวให้ระแวงเนาะ มาดู Oracle อันนี้กัน ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันจะมีอะไรที่ทำให้คุณเซอร์ไพรส์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อาจจะได้รับข่าวอะไรที่ช็อกช็อกเออแบบนั้นอะทำให้ช็อกช็อกเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปอีก step หนึ่งได้นะ อาจจะเป็นปัญหาที่คุณกับเขา เจอปัญหากันอยู่นะตอนนี้นะ แต่มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วมันจะเป็นการเติบโตไปด้วยกัน มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปัญหาที่มีอยู่มันอาจจะหาทางออกได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจเนาะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะ กดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตแบบนี้บ่อยๆนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ